วัดใหญ่ครับ
สวัสดีครับพวกเราสเปะสปะ
ปะปะปะ <laughs> โอป้าไปเลยมั้ง
วันนี้มาพูดถึงเรื่องอะไร
เราจะมาพูดถึงเรื่องโรงเรียนครับโรงเรียนของเรานาอยู่เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
น่าอยู่ คุณครูใจดีทุกคนเอ๊ะ
เอ๊ะ เอ๊ะ ก็วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องโรงเรียน
ของเราน่าอยู่
เฮ้เอ๊ะ
คุณครูใจดีทุกคนเอ๊ะ
เอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะเราจบของช่วง high school ไปละ
อ่ะ high school
อ่ะโอ้ย อินเตอร์ว่ะเย็ดแม่มีเรื่องที่มันแบบว่าคาใจอยู่บางเรื่องเข้าเรื่องเลย
เรื่องอะไรที่เป็นปัญหาอยู่ในตอนที่เรียนแล้วก็พอจบมาแล้วก็ยังรู้สึกว่ามันเป็นปัญหาอยู่ในในโรงเรียนเปิดเรื่องแรกเลย
เรื่องผมตอนนี้ไม่มีประเด็นเว้ย
มันจะมีข่าวที่มีนักเรียนหญิงเนี่ยโดนตัดผมแล้วให้มันแหว่งก็เป็นข่าวออกข่าวคือโครมมากทำให้น้องเสียความมั่นใจเสียความรู้สึกแล้วก็ถึงขั้นจะลาออกจากโรงเรียน
อืมถึงขั้นจะเสียอนาคตเลยก็ว่าได้
คุณมีความคิดเห็นยังไงเรื่อง ทรงผมนักเรียน
อืมอืม
เดี๋ยวบอกบอกก่อนว่ากฎกระทรวงออกมาล่าสุดเนี่ยปีสองพันห้าร้อยหกสิบสาม
อ่า เออ
บังคับใช้ในเดือนพฤษภาคม
ก็ผ่านมาแล้ว
ใช่เพิ่งผ่านมานักเรียนชาย
อ่า
สามารถไว้ผมสั้นหรือผมยาวก็ได้แต่
อืมอืม
หลังผมห้ามเลยตีนผม
ในกรณีที่เป็นผมยาว
ใช่ด้านบนหรือด้านข้างห้ามเกินห้าเซนพูดง่ายๆคือ ลองทรงสูงนั่นแหละผู้หญิงไว้ผมสั้นหรือผมยาวก็ได้แต่ถ้าไว้ในกรณีที่ไว้ผมยาวต้องมัดผมรวบรวบผมให้เรียบร้อยอืม
อ่า
แต่ประเด็นก็คือมันมีข้อหนึ่งที่บอกมาว่าอำนาจการตัดสินใจเรื่องทรงผมความเหมาะสมว่ามันเรียบร้อยหรือเปล่าเนี่ยขึ้นอยู่กับ สถานศึกษาผู้อำนวยการนั้นหรือคุณครูจะมีอำนาจในการตัดสินใจซึ่งก็แปลว่ากฎออกมาแก้ไขเรื่องทรงผมให้แล้วแต่ยังไม่แก้ไขเรื่องอำนาจในการตัดสินใจก็ยังเป็นคุณครูอยู่
อืมอืม สุดท้ายกฎของโรงเรียนอยู่ดี
ซึ่ง ใช่ก็ขึ้นอยู่กับโรงเรียนอยู่ดี
อืมอืม
แล้วในข้อนี้รู้สึกว่ามันมันมีปัญหามีอะไรกับตัวเองไหมสมมุติว่าตัวตัวเองยังเรียนอยู่แล้วแบบว่า
อืม
เราต้องตัดผมสั้น
มีปัญหากับเรื่องทรงผมไหมใช่ไหมอยากให้ทุกคนได้ลองว่าเออเราจะไว้ดีไหม
อืม
หรือเราจะไม่ไว้ดีอะไรประมาณนั้นอ่ะคือแบบอยากให้แบบเสรีมากกว่าเนี้ย
อ่า
เรื่องทรงผมแบบไม่ต้องมาอยู่ในกฎในเกณฑ์
รู้สึกว่ามันบังคับตัวเองไหมบังคับไปไหมละเมิด
เหมือนเหมือนเราโดนบังคับ
เออละเมิดสิทธิ์ไหม
ละเมิดสิทธิ์ไหมไอ้คำว่าละเมิดสิทธิ์เอาจริงกูยังไม่เข้า <laughs> เข้าใจความหมายว่าละเมิดสิทธิ์คืออะไรนะ
อ่า
เออแต่ว่าแบบไม่รู้ว่าแบบมันจะละเมิดหรือเปล่าแต่ว่า
อ่า
ไม่อยากให้บังคับดีกว่า
อ่า
อยากให้แบบว่าเอออยากทำอะไรก็ทำอ่ะอารมณ์ประมาณนั้นแต่ว่าเข้าใจเพราะว่ามันใส่ชุดนักเรียนไง
อืมอืม
เออมันต้องมีระเบียบมี วินัยมีความเรียบร้อยนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยก็เข้าใจแต่ว่าแบบ
อืม
มันก็ยุคนี้แล้วอ่ะต่างประเทศก็ตัดได้อ่ะเข้าใจปะต่างประเทศเราไว้ยาว
อืมอืมอืม อืม
ยาวถึงถึงไหนก็ถึงไหนถึงกัน
อ๋อ
เออก็คือยาวได้อะไรเงี้ยก็คือแบบก็อยากให้ไว้ยาวอยากให้แบบได้ลองไว้ด้วยบางคนอยากลองก็ลองเลยบางคนไม่อยากก็
อืม
ก็ตามแต่ศรัทธาว่าอยากได้ทรงอะไรอะไรแล้วแต่
คือ ไว้ยาวก็ได้ก็อยากให้ไว้แต่ถ้าบังคับตัดก็ก็โอเคไม่ได้มีปัญหาว่าว่าเอ้ยไม่ตัดไม่ได้นะอะไรอย่างนี้ไม่ถึงขั้นนั้น
อืม อืมอืมไม่ถึงขั้นนั้น
อืม
เราโตมาไปทำงานอะ
อ่า
สุดท้ายมึงจะมาไว้ผมยาวแบบนี้ถ้ามึงไม่ได้มี ธุรกิจเป็นของตัวเองมึงก็ไว้ไม่ได้ถ้ามึงจะไปสมัครงานไปทำไปเป็นลูกน้องเขามึงต้องอยู่ในกฎในระเบียบเหมือนกันปะ
เออ อืม
ใช่ปะมันก็ตัดผมยาวไว้ผมยาวไม่ได้
อืมมันก็ต้องเป็นทรงที่เรียบร้อยใช่ไหมเซ็ตผม
ใช่ เอออารมณ์ประมาณนั้นอ่ะแล้วคุณน่ะ
อืม
ความคิดเห็นคุณ
ผมรู้สึกว่าผมอยากให้ไว้ผมยาวเลยไม่อยากให้ตัดหัวเกรียน
อืม
ผมอยากให้เป็นอ่าสั้นที่สุดคือรองทรงไงเก็ตป่ะ
อืมอืม
อืมคือแบบมันรู้สึกว่ามันไม่เรียบร้อย โดยการที่หัวโล้นแล้วมีผมอยู่ตรงกลางนิดนึงผมรู้สึกว่ามันไม่เรียบร้อยนะสำหรับผม
ทำไมถึงมองว่าไม่เรียบร้อย
สำหรับผมอะทรงผมมันตลกเว้ยการที่ไว้รองทรงอะมันรู้สึกมันมีระเบียบมากกว่า
อ๋อ
อืม
ก็คือคุณมองว่าแบบคนที่ตัดแบบนั้นก็คือตลก
ตลกเพราะว่าผมเห็นหน้าตัวเองผมยังตลกทุกเดือนเลย
แบบคนอื่นตัดก็น่าจะตลก
ตลกตลก
อะไรประมาณนั้นอ้าวคุณเจอตำรวจงี้คุณก็ตลกไง
ตลกตลกไม่ออกเลย
เจอทหารเงี้ย
เออเจอทุกวัน
สวัสดีครับ
ทีวีอ่ะ ทำไมทำไมทำไม ตัดเดี๋ยวกูตัด
<laughs> ถ้าเจอมันก็เป็นเรื่องอาจจะแบบดูตลกสำหรับเราใช่ไหม
อืม อืมผมเฉยๆเรื่องทรงผมนะแต่ว่าถ้าเด็กไม่ยอมตัด
อืมอืม อืม
ลามมันก็จะมีเรื่องการลงโทษเข้ามาเกี่ยว
เอ้ย
อืมเนี่ยเราจะมาพูดถึงเรื่องการลงโทษกัน
อ่ะการลงโทษมันไม่ได้เป็นเรื่องลงมันเป็นเรื่องระเบียบเนาะถ้าใครทำผิดกฎระเบียบก็จะโดนลงโทษไม่ใช่แค่เรื่องผมเล็บยาวบ้าง
อืม เออ
เรื่องบ้านเรื่องนู่นเรื่องนี่เออแต่ว่าเราจะมาเจาะลึกเรื่อง
เออเออ การลงลงโทษ
การลงโทษก็คือการลงโทษ
การลงโทษนะครับว่าด้วยกฎกระทรวงนะครับ
ในปีพศ
ในปีพศสองห้าสี่แปดพูดง่ายๆก็คือสิบห้าปีที่แล้ว
อืม
ระเบียบกระทรวงออกมาว่าว่าด้วยการทำโทษเด็กนะครับ
ครับ
มีสี่ข้อดังนี้นะครับ
สี่ข้อ
ว่ากล่าวตักเตือน
อืม
ทำทันบนทำทันบนคือการออกเป็นหนังสือให้ผู้ปกครองรับทราบว่าเราทำแบบนี้นะพฤติกรรมไม่เหมาะสมนี่นั่นอันนี้คือการทำทันบน
อืม อ่า อ่า อ่า
หรือตัดคะแนนอันนี้คือสามข้อที่สี่ก็คือบำเพ็ญประโยชน์หรือ
อืม อืม อ่า
ทำสิ่งที่มีประโยชน์เพื่อปรับพฤติกรรมที่ทำไป
อืมอืม
ให้มันดีขึ้นไม่มีการทำร้ายร่างกายเด็กเฆี่ยนตีทำไม่ได้นะครับกฎมันออกมาว่าทำไม่ได้นะครับถือว่าเป็นการทำร้ายร่างกายนะครับผิดกฎหมายนะครับ
อืม
ซึ่งในปัจจุบันหรือสิ่งที่ผมเจอมา
มี
มีแล้วคุณรู้สึกไงถ้าพูดถึงเรื่องการทำโทษ
เรื่องการทำโทษอ่ะก็มีโดนตีนะแต่ว่า
ส่วนมากตอนโดนตีโดนข้อหาอะไรมาสาย
เออก็ลงประมาณมาสายมาสายบ้างมาสายส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยโดนตีมากขนาดนั้นเนาะ ก็โดนตีก็จะเป็นแบบ คุยในห้องเสียงดังอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไม่ทำงานมาส่งอ่าอารมณ์ประมาณนั้นก็จะโดน
เออ เออ แล้วรู้สึกว่ามันสมควรไหมว่าการที่แบบเด็กทำอะไรผิดแล้วถึงขั้นต้องลงไม้ลงมือ
ถึงขั้นต้องลงไม้ลงมืออ๋อไม่แต่ว่าด้วยความที่กูก็ดื้อนะเอาจริงๆอ่ะกูก็เป็นคนเป็นแบบเด็กแย่อยู่อะไรเงี้ยเด็กแย่
อืม อ่า
ก็แต่ไม่ได้อยากให้ทุกคนทำตามนะเออแต่ว่ามันก็แย่บางทีก็ไม่ทำงานนู่นนี่นั่นก็โดนโดนมานี่สิหน้าห้องหน่อยอะไรเงี้ยส่วนใหญ่โรงเรียนเราจะพกไม้
ใช่
อันทอนนิ้วชี้ไอ้เหี้ยยาว
นิ้วชี้นี่คือความหนานะ
อืม
ความหนานะ
อืมแล้วไม่ได้ไม้ธรรมดานะพันแล็กซีนอ่ะ
พันแล็กซีนด้วย
โอ้โหเหี้ยโคตรปวด
รู้เรื่อง
ครูบางคนก็จะมีสูตรของเขาเออบางคนก็นอนราบกับพื้น
อืม เออ
ถ้านอนราบกับพื้นนะคือมึงโดนแน่นอนมึงดิ้นไม่ได้อะ
เออเออ
มึงจะแบบคือมึงหนีไม่ได้ถ้ามึงยืนอ่ะมึงยังแบบเอนตัวไปข้างหน้าแบบเออให้มันแบบ
เออแบบรับปุ๊บอย่างนี้ได้อะ
ให้มันแบบเออให้มันเบาหน่อยแต่แบบสุดท้ายก็โดนอารมณ์ประมาณนั้นก็ไม่ไม่ไม่สมควรนะ
ไม่สมควร
อืมถ้าสมมุติแบบว่าเขาตีอ่ะบางทีก็อาจจะเป็นผลดีกับเรา
อืม
ในระดับหนึ่งอาจจะไม่ได้แบบว่าเรากระเตื้องขึ้นทำงานมากขึ้นนะวิธีนั้นใช้กับผมไม่ได้
อืม
เพราะว่าผมเจ็บและทนครับ
อืม
ผมคือควายอืมก็แบบไม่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 สมควรเพราะว่ามันมันก็เจ็บแต่ว่าบางทีเราก็ไม่ได้ครูอ่ะเราก็ไม่รู้ใช่ป่ะ
อืมอืม
เออไม่ไม่รู้ว่าบางทีเขาตีอ่ะแต่เขาไม่ได้หักคะแนนเราเราอาจจะแบบบางทีหักคะแนนมากๆจิตวิสัยไม่ถึงนู่นนี่นั่นอะไรไม่ถึงเงี้ยมึงเออมึงอาจจะซ้ำชั้นเสียอนาคตนะเว้ยมึงอาจจะโดนไล่ออกเสียอนาคตอีกนะเว้ยบางทีอาจจะเป็นตีเพราะ
อืม ตามชั้น อืม
มึงจะได้ไม่ต้องโดนหักคะแนน
อืม
ถ้ามึงโดนอย่างนั้นมึงอาจจะโดนซ้ำชั้นหรือโดนไล่ออก
อืม
อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าอาจารย์แต่ละท่านคิดยังไง
อืม อืม
อืมแต่ว่าถ้าคิดแบบที่กูบอกว่าเออโดนตีทำโทษโดยการตีโดยที่แบบไม่ได้หักคะแนนไม่ได้แบบ
อืม
เตรียมตัวแบบหักคะแนนนู่นนี่นั่นโดนพักการเรียนโดนไล่ออกอะไรเงี้ย
อืม
ก็ดีก็เป็นความคิดที่ดีเพราะว่ามันก็เป็นเวลาหนึ่งปีอ่ะหรือหนึ่งเทอมอ่ะเงี้ยมันก็ทุกคนไม่มีใครซื้อเวลาได้
อืม
เออมันก็จะอารมณ์ประมาณนั้นอ่ะเพราะว่ามันเป็นเรื่องของอนาคตด้วย
อ่า
อืมถ้าใช้แทนใช้การทำโทษร่างกายแทน แต่ว่าณที่นี้ทำโทษด้วยร่างกายก็ไม่ควรจะทำที่แบบว่าเลือดตกยางออกขนาดนั้น
อืม
อืมเพราะว่ามันอาจจะแบบดูรุนแรงเกินไป
อืม
ใช่ป่ะล่ะอารมณ์ประมาณนั้นแล้วคุณอ่ะ
สำหรับผมผมมองว่าผมค่อนข้างซีเรียสเรื่องนี้นะเพราะว่าผมโดนบ่อยมาก
อืม อืมอืม
และประเด็นก็คือสิ่งที่ผมคิดมาตลอดอะกฎระเบียบในการทำโทษเด็กเนี่ยมีแค่สี่อย่างที่ผมพูดไปอะมันไม่มีการเฆี่ยนตี
เออ
และประเด็นอะมันก็คือระเบียบมันคือกฎหมายที่ทุกคนควรจะปฏิบัติตามทุกคนไม่มีสิทธิ์ทำร้ายร่างกายใครก็ตามไม่ว่าจะเป็นครูไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่ไม่ว่าจะเป็นเด็กไม่มีใครมีสิทธิ์ทำร้ายร่างกายเว้ย แล้วประเด็นก็คือเนี่ยมันเป็นกฎระเบียบของคุณครูที่ต้องปฏิบัติตามถูกต้องไหม
อืม ใช่
คุณครูไม่ปฏิบัติตามกฎระเบียบที่มีอยู่แล้วทำไมเด็กแม่งต้องปฏิบัติตามกฎระเบียบที่มีอยู่วะเพราะว่าคุณแม่งเป็นตัวอย่างที่ที่ต้องดีของเด็กนะเว้ยแต่คุณแม่งทำไม่ได้อะแล้วทำไมผมต้องแบบเคารพคุณวะเพราะว่าคุณแม่งแบบทำร้ายร่างกายผมอะผมสามารถดำเนินคดีได้เลยนะเว้ยปะมันมีวิธีหลายวิธีเว้ยที่แบบว่านอกจากการตีเด็กทำไมไม่ตัดคะแนนไป
อืม อืม อืมอืม
คือมันต้องดุเลยเว้ยดุในที่นี้คือตัดคะแนนแจ้งผู้ปกครองว่าลูกคุณเป็นแบบนี้นะไม่ใช่ว่าเอ้ยผิดกูตีก่อนเลยกูตีก่อนเลยมันไม่ใช่อะมันแบบ
มันอาจจะเป็นด้วยที่สุภาษิตไทยคำพูดโบราณอะไรอย่างงี้ป่ะ
อืม อืม
เออแบบว่ารักวัวให้
ผูก
รักลูกให้
ตี
อืมอารมณ์ประมาณนั้น
แล้วคุณคิดว่ามันถูกป่ะ
มันอาจจะเป็นประเพณีโบราณอะไรอย่างนี้หรือว่าคำพูดโบราณหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยคือแบบด้วยการที่แบบการตีลูกตีเด็กหรืออะไรเงี้ยมันอาจจะเป็นการแบบว่าคุณครูบางคนอย่างเงี้ยเคยเจอแบบว่าอันเนี้ยเป็นรุ่นพี่เธอนะจบกันไปนานแล้วโดนไม้เรียวฉันนี่แหละถึงได้ดีขนาดนี้อะไรอารมณ์ประมาณเนี้ย
อ่า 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 เนี่ยได้ยินบ่อยมากและซึ่งเป็นอะไรที่ขัดใจกูมากกูรู้สึกว่าไอ้เหี้ยการตีกูเนี่ยเอาไม้เหี้ยอะไรมาตีกูแล้วให้ตูดกูม่วงให้ตูดกูเขียวเนี่ยแม่งไม่ได้ทำให้กูแม่งดีขึ้นอ่ะเก็ตป่ะ
ใช่ปะ อืม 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 อืมไม่ตบไม่ตีไม่ดีขึ้นเลยเข้าใจปะรักบัวให้ผูกรักลูกให้ตีทำไมรักลูกต้องตีวะ
อ่า อืม
เข้าใจไหมคือมันผิดที่แบบว่าคำโบราณสอนมาหรอหรือว่า
ทำไม อืมทำไมรักลูกต้องตีทำไมอ่ะพูดดีๆกับลูกไม่ได้
หรือว่าอะไร แล้วบางทีเขาอาจจะพูดดีแล้วแต่ว่ามึงยังดื้ออยู่หรือเปล่า
ก็ต้องปล่อยผมว่าแม่งต้องเจอเว้ยจริงๆแม่ง
เจออะไร
เจอของดี ต้องไปมหาลัยเดี๋ยวเจอ
ทางนี้อีกแล้วทางคุณชอบอ่ะ
ไม่ควรสำหรับผมก็ไม่ควรลงโทษ ผมแนะนำนะครับถ้าใครดูน้องๆที่ยังเรียนอยู่
ครับ
ถ้าโดนครูตีคุณพูดไปเลยว่าถ้าครูตีผม
อืม
มันผิดกฎหมายผมสามารถดำเนินคดีกับคุณครูได้นะครับ
โอ้ย
พูดไปเลยครับเพราะว่ากฎหมายมันมีอยู่มันปกครองเราอยู่ครับกฎหมายมีครับอย่ากลัวครับ ต้องทำสิ่งที่ถูกต้องแล้วก็ฝากให้คุณครูคิดด้วยนะครับ
อืม แต่ว่าเหนือสิ่งอื่นใด ตัวนักเรียนนักศึกษาก็ต้องทำสิ่งที่ถูกต้องก่อนอย่าผิดกฎระเบียบ
ใช่
คุณถึงจะไปอ้างข้อนั้นได้ถ้าคุณทำตัวถูกระเบียบแล้วคุณยังโดนอ่ะแสดงว่านั้นไม่เกี่ยวแหละ
อืม ใช่
แต่ถ้าคุณทำผิดระเบียบอ่ะ คุณก็ต้อง ระวังไว้นิดนึงอาจจะเป็นเรื่องหนึ่งอีกเรื่องหนึ่งที่ฝากไว้แล้วก็ ต่อไปก็เป็นยูนิฟอร์ม
เรื่องของชุดนักเรียน
อืมอืมจะเป็นเรื่องชุดนักเรียน
อืม ชุดนักเรียนว่ายูนิฟอร์มชุดนักเรียนเนี่ยควรจะมีไหมหรือว่าจะใส่ชุดไปเวทไปเรียนอันนี้ก็เป็นเรื่องถกเถียงอีกเรื่องนึง
อืม อืม ไอเวทบางคนไม่รู้ไอ้
อืมไปเวทก็คือชุดแบบนี้ครับใส่ไปเรียนชุดธรรมดาทั่วไป
ชุดธรรมดา ชุดที่ถูกกาลเทศะหน่อยอาจจะเป็นขายาวรองเท้าผ้าใบอะไรอย่างงี้เสื้อปกติ
อ่า อืม อืม เขาบอกกันมาว่ามีเพื่อให้รู้ว่าเนี่ยเป็นนักเรียนมันก็จะเป็นยูนิฟอร์มอะไรประมาณนั้นเขาให้เหตุผลแบบนี้
อืม ผมว่าก็ผมเฉยๆว่าปกติ
ไม่มีปัญหา ถ้าอะไรเป็นกฎระเบียบก็ทำตามได้
อืม ทำตามได้แต่ว่าแบบถามว่าถ้าใส่ชุดไปเวทมันก็ดีมันก็ได้เป็นการแบบเหมือนไว้ผมยาวอ่ะได้
อืม อืม
ค้นหาตัวตน โคด
ได้อิสระในการแต่งตัว
อืมได้อิสระได้ค้นหาตัวตนว่าเออคุณแต่งตัวแนวนี้เข้าไหมคุณทำนู่นทำนี่อะไรเข้าไหมเป็นการทดลองมันจะเข้ากับตัวเราไหมโดยที่แบบเราจะได้หาแนวทางของตัวเองอ่ะพอตอนโตเข้ามหาลัยนู่นนี่เราจะได้มีแนวทางของตัวเอง
อืม อืม อืม
อ่า อารมณ์ประมาณนั้นอันนี้คือสิ่งที่กูคิด
อืม
ก็ไม่ได้มีอะไรมากแต่ว่ามีก็ได้ไม่มีก็
นี่ก็ได้
ปกติชิวๆแล้วของมึงอ่ะ
ชิว ของผมมองว่าผมว่าคล้ายๆคุณนะว่าแต่งตัวไงก็ได้สำหรับผมอะควรมีแต่ว่ามีไว้ใช้ตอนสอบสอบปลายภาคสอบอะไรก็ตามแต่
เหมือนมหาลัยเหมือนเหมือนระบบมหาลัยก็คือ
สอบเข้ามหาลัยใช่ ระบบมหาลัย
มาเรียน
มาเรียนไปเวทหรือจะใส่ชุดอะไรก็ได้ที่มันเรียบร้อย
ไปเวท อืมที่ไม่ใช่รองเท้าแตะอะไรเงี้ยที่แบบให้เกียรติผู้สอนแต่ถ้าเวลาสอบก็ต้องใส่ชุดนักศึกษา
อืม ใช่ใช่ ใช่ อืม
มาสอบ
ชุดนักเรียนเวลาสอบอะไรประมาณนี้
อ่าเราก็เลยอยากให้แบบนักโรงเรียนเหมือนกับมหาลัยใช่ไหม
ใช่
อืมผมก็ก็ก็ดีก็ดี
ดีกว่าเนาะ
ก็ดีดีอยู่อ่าความชอบของคุณอะระหว่างเอ่อชุดนักเรียนกับชุดนักศึกษา ชอบไหนมากกว่ากันครับ
เฮ้ย ชุดนักศึกษาดิ
<laughs> ทรงพีหรือทรงเอ
ความ เอ <laughs> พีทลมมันแรง ครับเราพูดกันไปแล้วนะครับเรื่องทั้งหมดนะครับก็
อืมก็แบบเป็นเรื่องปกติไม่ได้เรื่องที่แบบพบเจอมีปัญหานู่นนี่นั่นในรั้วโรงเรียนละกัน
อืม มีทุกโรงเรียนครับมีทุกโรงเรียนผมว่าอืมแล้วก็ผมอันนี้ซีเรียสนะครับอยากฝากคลิปนี้เรื่องการทำโทษนะครับหรือว่าจะทุกเรื่องก็ได้ฝากให้คุณครูนะครับไม่ว่าจะโรงเรียนเก่าผมหรือคุณครูทุกคนเลยผมอยากให้ครูดูแล้วก็พิจารณาในการทำโทษเด็กอยากให้การเฆี่ยนตีเนี่ยเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นดีกว่าผม
อ่า อืม
สนับสนุนนะครับให้มีการปรับเปลี่ยนเรื่องการลงลงโทษนะครับ
แล้วคุณมีแนวทางแบบถ้าจะเปลี่ยนคุณว่าเปลี่ยนเป็นแบบไหนดี
ตัดคะแนนครับ
อืม
ผมว่าการตัดคะแนนแม่งเป็นแก้ปัญหาได้ดีที่สุดเว้ย
อืม
เก็ตปะการตัดคะแนนครับหรือไม่ถ้าเขาทำพฤติกรรมที่มันมันก้าวร้าวมันไม่ดีโทรแจ้งผู้ปกครอง ให้ผู้ปกครองเขารับรู้ครับอย่าตีเลย
อืม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องทรงผมเรื่องเอ่อ
การทำโทษ
การทำโทษการแต่งตัว
ก็ได้พูดคุยกันไปนิดนึงละ
อืม
ก็เราก็อยากรู้ความคิดเห็นของคนที่เข้ามาดูเนี่ยไม่ว่าจะเพื่อนเราหรือคนอื่นเนี่ยอยากให้คอมเมนต์มาหน่อยว่าคิดเห็นยังไงเราก็อยากรู้ว่าเพื่อนคิดยังไงกันบ้าง
คำพูดใดไม่สุภาพวาจาใดไม่สุภาพก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ
กด subscribe ครับ
อืมกดซับ
กดอะไรฮะ
กระดอ
กระดิ่งกระดิ่ง
อ๋อกระดิ่ง
แล้วติดเหลืองไอ้เหี้ย
<laughs> กระดิ่ง
ครับผมวันนี้สเปซสปะขอลาไปก่อนครับบ๊ายบาย
บายปะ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 
โดน